ภาคีสถาปนิกที่รับผิดชอบงานออกแบบได้ในขอบเขต การประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุม สำหรับอาคารที่มีความสูงไม่เกิน สิบห้า เมตร และพื้นที่รวมกันทุกชั้น หรือชั้นหนึ่งชั้นเดียวไม่เกิน หนึ่งพัน ตารางเมตรเนี่ย จึงมีข้อหารือดังนี้ครับ ข้อหนึ่งก็คือหากกรณีที่ภาคีสถาปนิกดังกล่าวได้ลงนามในสัญญาให้บริการวิชาชีพในนามบุคคลธรรมดา เกินขอบเขตดังกล่าวจะมีความผิดไหมครับอาจารย์
มีความผิดแน่นอนครับ
อืม
เพราะว่าใน ข้อบังคับนะครับ หลักเกณฑ์ของสภาสถาปนิกเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยระบุไว้แล้วว่าภาคีสถาปนิกเนี่ย สามารถรับผิดชอบงานนะครับที่อาคารที่มี พื้นที่ไม่เกิน หนึ่งพัน ตารางเมตร
ครับ
แล้วก็อาคารที่มีความสูง ไม่เกิน สิบห้า เมตร ถ้าเป็นแบบนี้มันเกินขอบเขต
ครับ
นั้นเป็นการแสดงตัวที่เกินขอบเขตตัวเอง
ครับ
ยิ่งไปลงสัญญาเรื่องอะไรแบบนี้เป็นลงนามในสัญญาเนี่ยไม่ได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ลงนามในสัญญาได้หรืออะไรได้เนี่ยจะต้องเป็นสามัญสถาปนิกขึ้นไปเท่านั้น
โอ้
นะครับ อันนี้ไม่ได้เลยครับผิด
ครับ
จรรยาบรรณด้วยนะครับ
ครับ
<coughs> นะครับ ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ต้องเตือนไว้เลยครับ
อืม